สวัสดีครับ TK Work ครับผม วันนี้ผมช่างตีมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการหลอมกาวนะครับ การหลอมเอ่อ ไอ้นี่มันเป็นตัวหลอมนะครับ วันไทม์ตัวหลอม กับกาวกาวหลอดที่เราตอกไว้กับ สายกาวที่เราเดินไว้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าต้องต้องทำยังไงกันครับผม นี่นะครับกาวทองแดงเราอยู่ตรงนี้กาวหลอดที่เราตอกไว้อยู่นี้นะครับ แล้วก็สาย สายที่ว่าจะทัดเชื่อมกาวเนี่ย ผมใช้เบอร์สามสิบห้านะครับ ตรงนี้ผมลากเมน สามสิบทับร้อยนะครับสามเฟสนะครับผมผมก็เลยใช้สายเมนของ สามสิบทับร้อยเลยเบอร์สามห้าเลยมาทำเป็นกาวนะครับ ผ่านแน่นอนนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวนี้ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ ก็จะมีวิธีการทำอธิบายให้ด้วยนะครับ แล้วก็แกะออกมาเลย เราก็จะให้เป็นตัวกระบอกนี้มานะครับตัวกระบอก แล้วก็จะให้เป็นตัวดินปืนนะครับ แล้วก็จะมี ตัวแผ่นพรีเนียมนะครับแล้วก็จะมีฝาปิด นะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดกาวหลอดเราก่อนแล้วก็ใช้ตัวนี้สวมเข้าไป มันจะมี ตัวซีลมาให้ด้วยนะครับตัวพลาสติก สวมเข้าไป ต้องแต่งนิดหน่อยนะครับน่าจะฟิต จะแคบจะใหญ่จะเล็กนะครับแล้วก็ต้อง พยายามขยายขยายรูนะครับ แต่อย่าอัดแรงนะครับเดี๋ยวแตกถ้าตัวนี้แตกแล้วปัญหาเกิดเลยนะครับต้องไปซื้อใหม่
จำอย่างเดียวเลย
สวมเลยนะครับสวมเข้าไปเลย แล้วก็สาย
ส่วนไปกำกับพี่เขาออกมาในห้องน้ำน่ะ
ใส่เข้าไปเลยนะครับ พยายามค้ำให้แน่นนะครับ ค้ำไว้เพราะว่าสาย เวลามันหลอมเนี่ย มันจะนิ่มมันจะเป็นน้ำ น้ำทองแดงแบบนี้ครับ แล้วมันจะถ้าเรามาค้ำไม่ดีมันจะดีดตัวสายจะหลุดนะครับผม พอค้ำอะไรได้ที่แล้วเราก็ใช้แผ่นมีเดียมที่มันให้มาลองไว้นะครับ ลองไปเลย อ่า แต่ผมมี ทิปนิดๆนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราวางตัวนี้ไม่แน่น แล้วหลอมมันเป็นน้ำเนี่ยมันก็จะออกทะลุออกไปเลย ผมก็เลยต้องใช้ ถ้าผมมีดินเหนียวผมก็ใช้ดินเหนียวโปะ เพื่อมาให้มันไหลนะครับ โปะอุดรูไว้นะครับอุดรูตรงนี้ไว้ข้างล่างไว้ หรือผมไม่มีดินเหนียวก็ใช้อะไรก็ได้ครับที่มันอุดมันอุดได้นะครับเดี๋ยวผมไปหาอุดก่อนนะครับผม อันนี้ผมใช้ยิบซ้ำนะครับยิบซ้ำที่เขาฉาบฝ้า เอามาอุดไว้ เพื่อความชัวร์นะครับ ของเขาทำมาก็จะโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยต้อง มันแพงครับผม ต้องอุดไว้ เพื่อความชัวร์นะครับ อุดไปเลย มันจะได้ไม่รั่วนะครับเวลามันไหล มันหลอมมาเป็นน้ำแล้วมันจะได้ไม่ไม่ ไม่ไหลออกนะครับ โอเคหลังจากเราอุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็มาเช็คดูว่าสายเสร็จแล้วมันแน่นไหม เวลามันหลอมละลายแล้วเดี๋ยวมันจะ นั่นนะครับแล้วก็คราวนี้ก็มาถึงตัว ตัวผงโมมันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ผงทองแดงนะครับ คล้ายๆดินปืน นี่นะครับผม เทใส่เข้าไปเลยนะครับเทใส่เข้าไปเลย แล้วมันจะมีดินปืนอยู่ข้างในนะครับ ดินปืนอยู่ข้างในแล้วก็ปิดฝา เคาะเลย แล้วก็ เอาออกมานะครับ เนี่ย มีดินปืนอยู่ข้างใน บางรุ่นดินปืนจะใส่ถุงมาให้นะครับแต่รุ่นนี้เขาใส่ตรงด้านล่างมาให้เลย เราก็เทให้ไปก่อนนะครับ เทเข้าไปบางส่วนแล้วก็แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็เทบนฝานะครับเดี๋ยวเราจะจุด เอาละครับจะใช้แบบนี้นะครับจุดนะครับผม
One, two, three, come on! Come on, come on.
ที่เหลือเราก็รอให้มันเซฟตัวสักแป๊บนะครับผม แล้วค่อยมา มาดูกันครับว่าเป็นยังไงต่อครับผม ครับเรามาดูกันว่า ผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามา เคาะเลยนะครับ เคาะเลย อ่า ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแท่งทองแดงแบบนี้เลย แล้วก็เชื่อมต่อทองแดงไปเลยนะครับผม ครับ หลังจากที่เราเชื่อมกาวไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมเรื่องกาวแล้วก็ส่วนปลายสายของกาวเส้นนี้เนี่ย ก็จะไปอยู่ในตู้ เอ็ม ดี บี นะครับ เพราะว่าการไฟฟ้าเขาระบุไว้นะครับผมว่า ขอการที่จะขอมิเตอร์ใหม่เนี่ย คือจะต้องมีกาวด้วยนะครับผม เพราะว่าบ้านจะต้องมีกาวมีผลิตภัณฑ์อะไรหลายๆอย่างต้องมีกาวด้วยนะครับผมการไฟฟ้าบังคับนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครับเรามาดูกันว่า ผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามา เคาะเลยนะครับ เคาะเลย อ่า ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ